สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีปีใหม่ค่ะ
บ สวัสดีปีใหม่ครับนะครับ นี่คือรายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับวันสงกรานต์ในประเทศไทยและก็จังหวัดเราครับ
จริงเหรอ
ครับดูเสื้อผ้าดิ
ตอนรับเทศกาลเฉยๆวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะ
<laughs> เหมือน
ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณสำหรับเสื้อตัวนี้
โอ้โหต้องบอกขอบคุณพี่โตโต้นะรายการที่ออกอากาศไปก่อนหน้าเราแล้ว
ใช่ เสื้อคุณไหมเขาได้ใส่หรือเปล่า
ใช่เขาเสื้อเขา ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใส่ออกใส่ออกอากาศก็ต้องยืมเข้ามา
เออแฟนเขาจะด่าไหม
เออนะ ไม่มีพี่โต้งไม่มีแฟน
พูดจริงพูดเล่น
เออ คุยกะลาเอ้ยคุยกะลา คุยกีฬาภาษาไข่ต้มพี่โต้งไม่คุยกะลานะ
กีฬาใช่ไหมเอ
<laughs> ใช่อ่ะนะไม่เป็นไรวันนี้เรามาด้วยสีสันในส่วนของวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ
อ ใช่เป็นวันปีใหม่ไทย เป็นวันครอบครัว เป็นวันสาดน้ำ เป็นวันซิดน้ำใช่ไหมเขารณรงค์
เออเราเรียกซิป ซิปน้ำจึงทั้งเอา
เขาต้องเรียกว่าอะไร
ทำแค่นี้ยังไงก็ไม่เปียก
ก็วัฒนธรรมไทยแต่ก่อนเขาแค่นี้แล้วก็ปะแป้งเพราะว่า
โอ้ตากล้อง <laughs> วันนี้นี่แรงไปแรงไปลงวืดเลยเมื่อกี้ขอน้ำหน่อยตากล้องจะมาตอบว่าส่งน้ำพระส่งน้ำผู้ใหญ่ <laughs> ผู้สูงอายุ
เหรอคะ คนสูงอายุแล้วพี่ชราภาพ
โอ้โห โอเคไม่น่าพูดเล่นเข้าตัวเองเลยเอามาดูหนังในช่วงวันสงกรานต์กันดีกว่าครับ
ใช่สัปดาห์นี้นะคะ มีหนังทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเปิดที่เรื่องแรกเป็นหนังที่น่าดู
ฮอฮอเขาเรียกว่าอะไรฮอลลีวูดไม่ใช่
บอลลีวูด
บอลลีวูดหนังอินเดียไง
ช่วงนี้เริ่มเยอะนะ
หลังจากที่ดูมสามเข้ามาแล้วหนังเรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าหนังเรื่องนี้น่าดูมากๆเพราะว่าได้รางวัลหลากหลายรางวัลเลยในส่วนของการวิจารณ์ที่ดีมากๆดูแล้วทำให้คิดถึงหนังไทยเรื่องนึงนั่นคือคิดถึงวิทยา
ดูสามใช่ ใช่ค่ะ จริงเหรอ
เป็นอะไรก็ที่ไม่เห็นหน้ากันผ่าน
อ๋อผ่านตัวหนังสือ
ผ่านข้อความตัวหนังสือ อะไรเงี้ยบางทีดูเหมือน The Letter ในกล่องข้าวอะไรด้วย
ใช่ ตอนตอนอ่านตอนแรกตอนดูตัวอย่างตอนแรกคิดถึง The Letter คือไม่ได้คิดถึงในแง่ในแง่ในแง่ของความดราม่านะ
อืม อ่ะฮะ
คิดถึงในแง่ของจดหมาย เป็นการบอกรักสื่อรักผ่านตัวอักษร ที่ใช้วิธีเดิมๆโบราณหน่อย
ผ่าน ใช่ผ่านกล่องข้าวครับกล่องข้าวอาหารกลางวันเนี่ยครับ
ใช่ พิเศษนะเป็นจดหมายแต่ไม่ได้ใส่ตู้ไปรษณีย์ไม่ใช่อิลแมเร่ไม่ใช่คิดถึงวิทยา
ใช่
ไม่ใช่ The Letter เวอร์ชันภาษาไทยแน่นอน
แต่นี่ใส่กล่องข้าวหรือปิ่นโตที่เราต้องกินอาหารกลางวันกันไง
ใช่ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่อง The Lunchbox ค่ะ
เมนูต้องมนรักนะครับเป็นหนังอินเดียที่ได้รับคำกระแสวิจารณ์ว่าดีมากๆรวมทั้งทำให้แบบว่าเอ่อคือเขาเรียกว่ายังไงนะเขาคนที่ไปดูแล้วซึมลึกอารมณ์ที่มันผ่านในตัวบทละครที่มันออกมาเนี่ยทำให้มันมันมันหนังมันเป็นราบรื่นคือหนังอินเดียเนี่ยผมไม่ค่อยดูนะแต่เรื่องนี้อยากดูมาก
ใช่ ใช่ อยากดูมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาพูดเรื่องราวดีกว่าคือเรื่องราวจริงๆอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาดความมั่นใจขาดความอบอุ่นขาดความรักจากสามี
เออ ใช่แล้วนะครับเธอก็มีอาชีพที่ทำข้าวกล่อง
ใช่
อ่าส่งตามสถานที่ต่างๆซึ่งเธอไม่รู้ว่าคนที่รับปลายทางทานข้าวกล่องเธอเนี่ยเป็นใครบ้าง
ถูกต้องค่ะแต่วันหนึ่งเธอก็นึกว่าเธออยากจะเติมเต็มความรักในชีวิตครอบครัวของเธอเนี่ยให้ดีขึ้นจากที่มันขาดหายไปเธอก็เลยเริ่มทำกับข้าวให้สามีแล้วพร้อมมีข้อความเล็กๆ
อืม ใช่ครับ
short note อะไรอย่างเงี้ยบรรยายเรื่องราวของเธอในแต่ละวันลงไปในข้าวกล่องกล่องนั้น
อือฮึ แต่วันหนึ่งนะฮะข้าวกล่องที่ให้สามีเธอเนี่ยดันไปตกอยู่ในมือของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าทำเป็นเสมียนที่กำลังใกล้เกษียณแล้วของบริษัทหนึ่งในอินเดีย
เป็นเสมียน ใช่ค่ะคือรอรอแค่เวลาก็คือทำงานไปเรื่อยๆพอจากวันที่เขาหยิบกล่องข้าวกล่องเนี่ยผิดไปตั้งแต่เที่ยงวันนั้นจนเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็พยายามที่จะหยิบผิดอยู่เรื่อยๆ
นะครับ ใช่นะครับ
เพื่อที่จะได้อ่านจดหมายหรืออ่านข้อความแล้วก็จะเริ่มเป็นการตอบโต้
ตอบโต้กันผ่านผ่านข้าวกล่อง <laughs> นะฮะจดหมายผ่านข้าวกล่องก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ผมว่าถ้าลองดูตัวอย่างแล้วเนี่ยมันมันจะทำให้รู้สึกว่าหนังอินเดียเนี่ยมันมีอะไรที่น่าดูมากกว่าที่เมื่อก่อนเต้นเต้นโชว์พุงอย่างเดียวนะ
ใช่ อ่าใช่ไหมพี่ข้ามเขาไปทะเล
เอาจริงๆนะ อะไรเงี้ยเหรอ
พอ
ลาเต้นกันอยู่นั่นน่ะเอาแบบเฮ้ยน่าเบื่อมากเลยเขาบอก
อ๋อแต่ว่าสมัยนี้เปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้นะจะเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นจากตัวอักษรแต่ไม่ใช่ความผูกพันในเชิงชู้สาวแน่นอน
ใช่นะครับเหมือนเป็นการเติมเต็ม อะไรที่ขาดไปของฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่เป็นวัยที่ใกล้เกษียณ
ใช่แล้วก็ดีไม่ดีคำแนะนำที่ผู้ชายเขียนให้อาจจะแนะนำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้ว่าควรจะดูแลสามีเธอยังไงก็ได้
อ่า ถูกต้องครับหนังน่ารักน่ารักที่เป็นหนังที่เรื่องแรกในชีวิตของผมที่อยากดูหนังอินเดียนะฮะเรื่องนี้ไปดูกันดีกว่า
ค่ะกับ The Lunchbox ค่ะ
เมนูต้องมนรักครับ
और लंच कैसा लगा?
बहुत अच्छा था।
बस अच्छा ही था।
अब वो आलू गोभी बनाया था ना।
आंटी डब्बा किसी और को चला गया लगता है।
Play in front of this door again, I'll chase you down with the street.
कल खाली डब्बा भेजने के लिए आपका शुक्रिया। आज भेज रही हूँ पनीर, मेरे हस्बैंड का फेवरेट। ईला।
क्या लिखा है पढ़।
Dear Ila, the food was very salty today.
क्या ना thank you ना नमस्ते, ये ले डाल दे।
हस्बैंड कल रात बहुत देर से आए, वो कुछ नहीं बोले।
Dear Ila, things are never as bad as they seem.
क्या बात है सर, आज तो बड़े खिल रहे हैं। और मेरी अम्मी हमेशा कहा करती थी कि कभी कभी गलत ट्रेन भी सही जगह पहुंचा देती है।
มาถึงภาพยนตร์เรื่องที่สองค่ะเป็นภาพยนตร์ไทย
ใช่นะครับเป็นงานสร้างของผู้กำกับคนนี้นั่นคือบินบรรลือฤทธิ์และ
ใช่เป็นผลงานชิ้นที่สาม
ใช่หลังจากที่เอาหนังแบบเด็กๆนะฮะ
ประสบความสำเร็จมาแล้วสองภาคด้วยกัน
มาสองภาคนะฮะโอ้โหแล้วก็มาถึงเรื่องนี้ก็ยังเป็นเอาดาราในส่วนของดาราเด็กจากหนังก่อนๆเข้ามาร่วมทีมอีกนิดหน่อย
เป็นนักแสดงนำเลยแหละ
เพราะนะนะนะ
เอาแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เน้นตลกแล้วก็เน้นเอาความสามารถของเด็กๆออกมาโชว์ให้เราได้ดู
ใช่แล้วก็เรียกว่าทันยุคทันสมัยในช่วงที่ประเทศไทยเราแล้วก็กลุ่มทุกอย่างจะรวมกันเป็นอาเซียนไงหนังเรื่องนี้เอาเอาเอามาลงด้วย
ใช่เป็นเอ อี ซี ใช่พี่ต้นเคยเล่นปะตอนอยู่ประถม
ให้เป๊ะๆเล่นอะไรอ่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
อืมไม่เคย
พูดจริงพูดเล่นเคยได้ยินไหม
จริงไม่เคยเคยได้ยินแต่ไม่เคยเล่น
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ไก่ผ้าไหม สองพันห้าสิบไม่เคยเล่น
โอ้เนี่ย
เล่นแต่หมากเก็บแล้วเล่นโดดยางเป่ายาง <laughs> จริง
เฮ้ยต้นก็ทันนะอะไรพวกอย่างเงี้ย แต่กรรไกรไข่ผ้าไหมก็ทันเพราะอย่างเรื่องนี้ชื่อกรรไกรไข่ผ้าไหมอ่านตอนแรกเนี่ยทำให้นึกย้อนกลับไปในสมัย
สมัยตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ตอนเด็กๆคือต้องเป็นเด็กประถมด้วยนะถึงจะได้ถึงจะได้เล่นได้อะไรแบบนี้
อืม ใช่แล้วนะฮะแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความย้อนยุคโบราณนะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนชื่อว่านานาจิตตรงกันชื่อโรงเรียนนะเนี่ย
ไม่เกี่ยว นานา
นานา
แล้วก็จิตตรงกัน
จิตตรงกันนะซึ่งคือเป็นโรงเรียนที่มีทั้งคนรวยคนจนที่เข้าไปเรียน
ใช่เพราะเขารู้สึกว่าโรงโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีความเมตตาสูงหมายถึงว่ายอมรับในความแตกต่างของ
ของชนชั้นของความรวยความจนเอาทุกคนมาอยู่ด้วยกันอ่านะฮะ
ถูกต้อง ใช่และโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่มีเด็กเรียนเก่งกีฬาเก่งดนตรีเก่งลีลาเก่ง
ดนตรีเก่งลีลาเก่งนั่นแหละนะฮะแล้วก็เรียกว่าความชุลมุนวุ่นรักในวัยเรียนของเด็กทั้งประถม
มัธยมอนุบาลก็มีอะ
มัธยม เออโรงเรียนนี้มันมาทุกโรงเรียนก็คือมันมาทุกชั้นอยู่ด้วยกัน
ทุกระดับใช่อยู่ด้วยกันในโรงโรงเรียนแห่งนี้ด้วยความที่ว่าที่พี่ต้นบอกว่าจะต้อนรับ
อ่า
เอ อี ซี เพราะฉะนั้นเขาต้องหาความเป็นสุดยอดในแต่ละด้านเพื่อไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่น
ใช่ ซึ่งในเรื่องนี้เขาก็กล่าวถึงการประกวดนะฮะที่จะมีทั้งลีลาดนตรีคือเอาอาเซียนอ่ะประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยมาประกวดกันที่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโรงเรียนนี้ก็ต้องส่งไปทั้งลีลาดทั้งวงดนตรีเอ่อส่งทุกอย่างออกไปเพื่อที่จะไปประชันขันแข่งกับประเทศอาเซียนกัน
ใช่ เคยเห็นผู้ใหญ่เต้นลีลาใช่ปะป้าหนาดูตัวอย่างเราเห็นเด็กตัวเล็กๆเหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยเต้นลีลาแล้วเต้นเก่งมากอย่างนี้เลย
นะ เก่งมากนะ ถ้าผมไปเต้นเอวเคล็ดนะต้น
เขาบิดกันได้ยังไงโอ้
มันสะบัดได้แรงมากเลยอ่ะ
เขาบิดกันได้ยังไงอะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวอย่างจะน่าดูขนาดไหนกับกรรไกรไถ่ผ้าไหม
ไข่ผ้าไหมไม่มีสองบาทห้าสิบนะครับ
ว่านะครับ
แหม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 ฟอนแย่งซีนเหลือเนี่ย
อย่าชอบคนเดียวกับเรานะ ของเราอ่ะคุณนูนะ
นี่ พวกเธอถามเขาหรือยัง พวกเขาชอบเธอหรือเปล่า มันนั่งชอบกันอยู่ได้
ทำไมวันนี้มันรีบเช้าแค่อยาก
ตกลงพวกเธอจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยระหว่างสะพานลอยกับทางม้าลาย
อะไรก็ได้ครับ อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะไปที่ไหน ใกล้ทางไหนก็ไปทางนั้นครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับเธอใจมันสั่นแปลกๆไป
แต่เส้นทางหัวใจของเราสองคนคงอีกยาวไกลค่ะพี่ฟอ
มองใครๆเห็นเป็นเธอจน
ลูกตาลเธอต้องปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับนะ
แล้วทำไมเราจะต้องปิดด้วยล่ะ
แห้งเส้นใหญ่ คงเป็นอาการของหัวใจฉันมันคิดถึงเธอ เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุขใจ อย่างที่เธอมองมาแค่สบตาก็หวั่นไหวตึกตึกตักตักอยู่ภายใน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นอะไร ก็ไม่รู้
เชิญสิบอกให้เขารู้ดีกว่า เราอะเป็นผู้หญิงนะต้องให้ผู้ชายมาบอกเราเองสิ
ชักช้าเดี๋ยวพวกปอสิมก็ไปกินหมดหรอก
เพื่อความสัมพันธ์ทำไมตรีระหว่างเราสองคนค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุขใจ